หลักการตลาดและการจัดการการดำเนินงาน หน่วยที่ 8 ตอนที่ 3 การตลาดทางตรงและการตลาดดิจิทัล แนวคิดการตลาดทางตรง ภาพรวมและหัวใจสำคัญของการตลาดทางตรง Direct Marketing Fundamentals 1. นิยามและลักษณะเฉพาะ การตลาดทางตรง Direct Marketing คือกลยุทธ์การสื่อสารที่เน้นการโฆษณาหรือส่งข้อมูลไปยังกลุ่มเป้าหมายที่เฉพาะเจาะจง Specific Target Market โดยไม่ผ่านคนกลางหรือช่องทางจัดจำหน่ายแบบดั้งเดิม หัวใจสำคัญคือต้องเป็นการติดต่อสื่อสารแบบ Interactive Basis หรือการโต้ตอบสองทาง ที่ลูกค้าสามารถตอบสนองกลับได้ทันที เช่นการคลิกลิงก์ การโทรสั่งซื้อ หรือการกรอกแบบฟอร์ม ทำให้ธุรกิจสามารถวัดผลความสำเร็จได้ชัดเจน 2. ประโยชน์หลัก 5 ประการของการตลาดทางตรง 2.1 ความแม่นยำในการระบุกลุ่มเป้าหมาย Target Precision สามารถคัดเลือกกลุ่มลูกค้าได้ละเอียดถึงระดับรายบุคคล โดยอาศัยฐานข้อมูล ทำให้สื่อสารได้ตรงกลุ่มที่สุด 2.2 การประเมินผลที่ชัดเจน Measurability นักการตลาดทราบผลตอบรับได้ทันทีว่าแคมเปญประสบความสำเร็จเพียงใด เช่น จำนวนคนที่สแกน QR Code หรือจำนวนคำสั่งซื้อจากแคตตาล็อก 2.3 การสร้างและบริหารฐานข้อมูล Database Building เป็นช่องทางสำคัญในการเก็บข้อมูลพฤติกรรมลูกค้า Big Data เพื่อนำไปวิเคราะห์และนำเสนอผลิตภัณฑ์ในอนาคตได้อย่างเหมาะสม 2.4 การสร้างความสัมพันธ์และความพึงพอใจของลูกค้า Customer Satisfaction and Co-creation เมื่อรู้ใจลูกค้าก็สามารถเสนอสิ่งที่ช่วยแก้ปัญหาให้ลูกค้าได้ตรงจุด จนนำไปสู่การบอกต่อ Advocacy 2.5 ความคุ้มค่าของงบประมาณ Cost Efficiency ใช้งบประมาณน้อยกว่าสื่อมวลชน Mass Media เพราะจ่ายเงินเพื่อสื่อสารกับคนที่ใช่เท่านั้น ไม่หว่านแห การตลาดทางตรงจากสื่อดั้งเดิมพัฒนาสู่สื่อดิจิทัล วิวัฒนาการเครื่องมือ จากสื่อดั้งเดิมสู่สื่อดิจิทัล Traditional versus Digital Tools การตลาดทางตรงมีการพัฒนาเครื่องมือ 5 ประเภทหลัก โดยเปลี่ยนผ่านจากรูปแบบอนาล็อกสู่ดิจิทัล ดังรายละเอียดต่อไปนี้ 1. การตลาดทางตรงผ่านจดหมาย Direct Mail Marketing รูปแบบดั้งเดิม ไปรษณีย์ การส่งจดหมาย ใบปลิว หรือไปรษณียบัตรไปยังที่อยู่บ้าน ข้อดี เข้าถึงลูกค้าในวงกว้าง จับต้องได้และเลือกพื้นที่เป้าหมายได้ชัดเจน ข้อเสีย ต้นทุนค่าส่งและค่าพิมพ์สูง และหากส่งมากเกินไปจะกลายเป็นขยะ รูปแบบดิจิทัล Email Marketing การส่งจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ ข้อดี ต้นทุนต่ำมาก ส่งได้รวดเร็ว และมีฟีเจอร์คุกกี้เพื่อติดตามพฤติกรรมลูกค้าว่าเปิดอ่านหรือคลิกลิงก์หรือไม่ Tracking ข้อเสีย การแข่งขันสูง อีเมลอาจถูกคัดกรองไปอยู่ในกล่องขยะได้ง่าย ตัวอย่างเช่น Big C ใช้อีเมลส่งโปรโมชั่นให้สมาชิกบัตรพิน ซึ่งลูกค้าสามารถคลิกเพื่อสั่งซื้อออนไลน์ได้ทันที 2. การตลาดทางตรงผ่านแคตตาล็อก Catalog Marketing รูปแบบดั้งเดิม รูปเล่ม สิ่งพิมพ์ที่รวบรวมรายละเอียดสินค้า ภาพสวยงาม ข้อดี ลูกค้าเปิดดูได้เพลิน เก็บไว้ดูซ้ำได้ ให้ข้อมูลสินค้าครบถ้วน ข้อเสีย ต้นทุนการผลิตสูง และอัปเดตข้อมูลไม่ได้เมื่อพิมพ์ไปแล้ว ตัวอย่างเช่น Camplet แบรนด์อุปกรณ์แคมปิ้ง ใช้แคตตาล็อกภาพสวยงามสร้างความเชื่อมั่น และให้ข้อมูลเชิงลึกแก่ลูกค้า รูปแบบดิจิทัล e-catalog ไฟล์ PDF หรือแคตตาล็อกบนเว็บไซต์ ข้อดี ตัดต้นทุนค่ากระดาษ ปรับเปลี่ยนราคาหรือข้อมูลได้ตลอดเวลา แชร์ต่อได้ง่าย ตัวอย่างเช่น Mistine Friday ทำแคตตาล็อกออนไลน์ที่ลูกค้าสามารถกดคลิกที่รูปสินค้า เพื่อหยิบใส่ตะกร้าสั่งซื้อได้เลย 3. การตลาดทางตรงผ่านโทรทัศน์ Telephone Marketing รูปแบบดั้งเดิม การโทรออกเพื่อเสนอขาย และการรับสายเพื่อรับออเดอร์ รวมถึง SMS ข้อดี ปิดการขายได้เร็ว เจรจาโต้ตอบได้ทันที ข้อเสีย รบกวนความเป็นส่วนตัวสูง คนมักปฏิเสธการรับสาย รูปแบบดิจิทัล Smart Zone และ Location Base ใช้สมาร์ทโฟนเป็นเครื่องมือหลัก โดยอาศัยเทคโนโลยีระบุพิกัด GPS เพื่อทำ Location Based Marketing เช่น ส่งคูปองส่วนลดเมื่อลูกค้าเดินผ่านร้านค้า การใช้รหัส USSD คือกดดอกจันแล้วโทรออก เพื่อรับสิทธิพิเศษ เช่นแคมเปญของ DTAC ร่วมกับ Lazada การส่ง SMS ที่แนบลิงก์ให้ลูกค้ากดเข้าไปดูรายละเอียดโปรโมชั่นหน้าเว็บได้ทันที เช่น Citibank ส่งโอกาสวงเงิน 4. การตลาดทางตรงผ่านโทรทัศน์ Television Marketing รูปแบบดั้งเดิม TV Home Shopping รายการขายสินค้าทางทีวี เช่น TV Direct ข้อดี สาธิตการใช้งานสินค้าให้เห็นภาพชัดเจน เข้าถึงคนดูจำนวนมาก Mass แต่ข้อเสีย ค่าเช่าเวลาสถานีโทรทัศน์แพง และมีการแข่งขันสูงระหว่างช่องด้วยกัน รูปแบบดิจิทัล วิดีโอสตรีมมิ่งหรือ YouTube เนื่องจากคนไทยใช้ YouTube มาเป็นอันดับต้นๆ การลงคลิปขายสินค้าในนี้จึงทรงพลัง ข้อดี ไม่มีข้อจำกัดเรื่องเวลา จะยาวกี่นาทีก็ได้ ดูย้อนหลังได้ และมีโอกาสกลายเป็นกระแส ไวรัล ตัวอย่างเช่น สินค้า Pocket Fisherman ของ TV Direct ที่นำคลิปสาธิตสินค้าไปลงใน YouTube เพื่อขยายฐานลูกค้าอย่าง Powerful 5. การตลาดทางตรงผ่านเครื่องอัตโนมัติ Kiosk Marketing รูปแบบดั้งเดิม ตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัติ Vending Machine เน้นการขายสินค้ากินดื่ม รูปแบบดิจิทัล ตู้ Kiosk ที่เน้นงานบริการและข้อมูล Information and Service ประโยชน์ ลดต้นทุนการจ้างพนักงาน ให้บริการได้ 24 ชั่วโมง เช่น ตู้เช็คอินโรงแรม ตู้กดบัตรคิว ตู้กดคูปองส่วนลด ตัวอย่างเช่น CP All 7-Eleven ใช้ตู้ Kiosk ในการสั่งสินค้า หรือร่วมกิจกรรมส่งเสริมการตลาดในร้านสาขา การตลาดทางตรงผ่านสื่อดิจิทัล การตลาดทางตรงผ่านช่องทางดิจิทัลสมัยใหม่ New Digital Direct Marketing Channels นอกจากการพัฒนาสื่อเก่าแล้ว ยังมีอีก 3 ช่องทางใหม่ที่เกิดขึ้นบนโลกออนไลน์โดยเฉพาะ 1. การตลาดผ่านเว็บไซต์ Website Marketing เว็บไซต์เปรียบเสมือนสำนักงานใหญ่บนโลกออนไลน์ ต้องออกแบบให้รองรับ SEO เพื่อให้ลูกค้าค้นหาเจอ ตัวอย่างเช่น Nike.com ให้ลูกค้าออกแบบรองเท้าเองได้ Customization และสั่งซื้อได้ทันที หรือ AirAsia ที่ใช้เว็บเป็นช่องทางหลักในการจองตั๋วและขายบริการเสริม 2. การตลาดผ่านสื่อสังคมออนไลน์ Social Media Marketing เป็นช่องทางที่มีอิทธิพลสูงสุดในปัจจุบัน เพราะคนไทยใช้เวลาบนอินเทอร์เน็ตสูงมาก ประเภทของสื่อแบ่งย่อยได้หลายแบบ เช่น Social Network Facebook Video Sharing YouTube Microblog X Twitter Location Foursquare จุดเด่น สร้างคอมมูนิตี้ได้ สื่อสารได้รวดเร็ว ต้นทุนต่ำ ตัวอย่างเช่น มสธ STOU ใช้ Facebook Fanpage สื่อสารกับนักศึกษาและรับสมัครเรียนออนไลน์ 3. การตลาดผ่านวิดีโอออนไลน์ Video Marketing ตอบโจทย์พฤติกรรมผู้บริโภคที่ชอบดูภาพเคลื่อนไหวมากกว่าอ่านข้อความ จุดเด่น สร้างอารมณ์ร่วมได้ง่าย และเกิดการแชร์ต่อได้ไว Viral Marketing ตัวอย่างเช่น กระแสชุดนักเรียนไทย ที่กลายเป็นแฟชั่นในหมู่วัยรุ่นจีน เกิดจากการที่ซีรีส์ไทยและคลิปวิดีโอถูกเผยแพร่และแชร์ต่อกันบนโลกออนไลน์ทำให้เกิดความต้องการซื้อสินค้าจริง จริยธรรมและข้อควรระวัง Ethics and Precautions เนื่องจากการตลาดทางตรงเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวจึงต้องมีจริยธรรมที่เข้มงวด 4 ประการ 1. ไม่รบกวนเกินขอบเขต Avoid annoyance ต้องระวังไม่ให้การส่งอีเมลกลายเป็นสแปม หรือโทรตื้อลูกค้าจนน่ารำคาญ 2. ความซื่อสัตย์ของข้อมูล Truthfulness ไม่โฆษณาเกินจริง เช่น ยาลดความอ้วนที่ใช้ภาพตัดต่อ ข้อมูลต้องพิสูจน์ได้ 3. เคารพสิทธิ์ในการปฏิเสธ right to opt out ต้องมีช่องทางให้ลูกค้ายกเลิกรับข่าวสารได้ง่าย เช่น ปุ่ม unsubscribe หรือการแจ้งพนักงาน call center 4. ความปลอดภัย safety fraud prevention ต้องระวังการหลอกลวง ขโมยข้อมูลบัตรเครดิต หรือการนำข้อมูลส่วนตัวลูกค้าไปใช้ในทางที่ผิด privacy concerns